สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมนะครับเลิกงามย่ำดี <laughs> ครับวันที่ห้านะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาส่งมอบรถแทรกเตอร์ แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับที่ชวลิต นะครับอยู่บ้านโดนน้อยตำบลบ้านบากอำเภอศรีสมเด็จนะครับจังหวัดหนึ่งศูนย์หนึ่ง <laughs> ร้อยเอ็ดนะครับมาตรฐานนี่เขาอันนี้หน้าเพิ่นเด้เป็นคน ขับให้ ไอ้เพิ่นพูนยืน คำเอลอยู่พุ่นครับ เพิ่นมาแต่เกาหลี โอ้มาตรฐานแห้งไปหกเจ็ดปีสนายแล้ววะ อันนี้ไอ้เพิ่นดาวอยู่ใส่เงินเจ้าของอยู่สองแสนนะครับ เซลกาซอยเพิ่นสามหมื่นห้า มื้อนี้เพิ่นใส่เงินเจ้าของสองแสนนะครับเป็นดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้อง ใช้คนค้ำนะครับเป็นยังไงบ้า <laughs> เพิ่นเอางวดไล่เดือนเลยนะครับ เดือนละหนึ่งหมื่นสามพัน สองร้อยเจ็ดสิบสามบาทสามสิบหกงวดนะครับก็คือสามปี ครับเพิ่นเอาสามปี ดอกเบี้ยน้อยหนึ่ง <laughs> โอ้ไถลึกยังแกนโลกได้นี่นะครับสองสองห้า อีโป เป็นจังได สุดยอดแห่ง <laughs> เอ้อขิวสีเด้อบาดนี้ อุปกรณ์สามอย่างสามชิ้นนะครับ อุปกรณ์สามชิ้น โอ้เขาดีเขาดีครับสิบ่มีหม่องล่ามงัวได้นี่ อีแม่เรามา ใหญ่งัวละ <laughs> นี่ อ๋อ อ่ะแล้วเหยียบเร่งไปเลย อ่า สุดจัดสุดจัดคิ้วสีกับพันนั่น <laughs> โอ้ยก่อนขี่ไทยไหม เข้าท่าปานเรือไว้ <laughs> พูดนะครับเพิ่นผู้ซื้อ มาทานอีหลีครับเพิ่นไปเกาหลีมาหกปีแล้วว่าหกปีเจ็ดปีแล้วโอ้ อันนี้ กลับมาพักนะครับก็เลยมาซื้อรถเลย หารถอยู่บริษัทแล้วว่าท่านเดี๋ยววานเขาอยู่ <laughs> พอดีได้เรื่องงามย่ามดีมื้อนี้นะครับ นี่ละ สองสองห้า อีโปนะครับไทยลึกยังแกนโลกนะ <laughs> คนขับนี่เป็นหน้าเพิ่นนะครับไอ้เพิ่นนี่ เอฟ ซี เซลกาได้นี่ TikTok กับเบิ้งว่าสันแล้วว่า YouTube กับเบิ้ง TikTok กับเบิ้งว่าสันแล้วว่าว้า จัดให้เลยครับของแถมสองรถพ่วง <laughs> เขาเลิกโพดว่าสัน <laughs> โอ้ยเรา เขาเลิกโพด นี่แหละไทยลึกยังแกนโลกเนาะ
เดี๋ยวไอ้ปรับตัวหลังอีกนิดหน่อย
<laughs> โอ้ก่อนกี่ไทยบางที่แหละครับ เอ้ย เขาเลิกพวดว่าสันแล้ววะเบิ้งเราปรับป่ะนี่ <laughs> นี่ เอาลงสุดบ่เอาลงสุดสิหมุนได้บ่ล่ะครับ เอาบ่ว่างหางลงสุดสิหมุนได้บ่ นะโอเคนี่ละ เขาเลิกโพดว่าสันอ้ายแล้ววะ <laughs> มื้ออื่นนี่เซลกาส่งอยู่อำเภอปราสาทนะครับ
เอาเขาอันปะ
อันใดวะครับพี่
นี่เขา
แม่ครับหมุนเขาคำเขาเลิกโพดค่ายอันนี้ออก หมุนเขามาอีก ครับ หลายเติบอยู่ดอกหมุนเขามาอีกหลายเติบพุ่นละ เอาอย่าให้มันสั้นนะครับเดี๋ยวมันสั้นมันจะขึ้นมาส้น ให้มันอยู่แนวนอนอ่าโอเคครับนั่นละล็อกไว้บานนี้ โกปานหัน <laughs> เอาเบิ่งครับมันเข้าเลิกพูดว่าจะได้แล้วอ่ะมีเซลกาตั้งมาได้ทั้งโคกนะครับ แนะนำเพิ่นแล้วก็เลยให้เพิ่นมาลองเบิ่งครับ นี่เอา ลองเบิ่งบานนี้สิเป็นแนวใด <laughs> โอ้ ขาดปานขี่ใส่ลวดวะนี่เอ้ย <laughs> ขาถ่ายขาถ่ายยังเป๊ะๆเนี่ยอยู่ <laughs> โปรดีนะครับเดือนนี้สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับรุ่น L นี่ฟรีดาว ฟรีดาวทั้งสามรุ่นเลยนะครับ แอล สามสิบสอง แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับ แล้วก็สิได้โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านำนะครับก็คือเริ่มจ่ายงวดย่อยงวดแรกเดือนมกราคมหกเจ็ดนะครับ งวดใหญ่งวดแรกธันวาคม หกแปดไม่เป็นหกเจ็ด <laughs> งวดใหญ่มกราคมหกแปดนะครับงวดสองพัน งวดใหญ่กับท่านว่าหกแปดนะครับซื้อไปใส่เลยย่ามนี่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดบ่ท่านได้ว่านเขา <laughs> เดี๋ยวท่านเฮ็ดหน้านะครับ ฟรีดาวบ่ต้องใส่เงินเลยมือรับรถนะครับพรบทะเบียนแถมอย่างเดียวนะครับอื่นๆอีกสองรถพ่วงร่วมกันแล้วนะครับ <laughs> โอ้จวดจาดแห้งไอเรา <laughs> เขาโพดเด้เมื่อหันนี้เขาเลิกโพดครับ <laughs> ฟรีดาวนะครับค่างวดอยู่แสน หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าบาท นะครับแปดปี งวดย่อยเดือนละ สองพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ถ้าบ่อยากใส่คนค้ำนะครับบ่อยากใส่คนค้ำก็ดาวอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวอยู่แสนหกเซลกาซอยอีก สามหมื่นห้าพัน นะครับ มือรับรถใส่เงิน แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ งวดก็ตกปีละ สี่สิบแรงแปดหมื่นเก้าบ่นะครับ <laughs> แปดปีนะครับงวดใหญ่เดือนละสองพัน ตัวนี้บ่ต้องใส่คนค้ำนะครับ ที่นี่บ่ต้องใส่คนค้ำบ่มีงวดย่อยนี่ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตั้งดาวอยู่สองแสนสามหมื่น เซลกาซอยสามหมื่นห้าคือเก่านะครับมือรับรถใส่เงินอยู่แสนเก้าหมื่นกับห้าพันบาท ครับ งวดก็สิเลื่อนงวดอยู่ประมาณเก้าหมื่นเอ็ดนะครับก็สิเลื่อนตัวสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาในจักหน่อยแต่ว่าบ่มีงวดย่อยนะครับ <laughs> เป็นยังไงว้า เข้าทางเราเว้ยเป็นยังไง ผานหามันไถดีอยู่เด้ครับสำหรับหญ้าหลายๆ แต่ว่าก่อนขี้ไถมันใหญ่คือจังซี่ล่ะนะครับมันบ่คือผานหก ผานหกก่อนขี้ไถก็มุนดีปานหยัง แต่ว่ามันบ่ค่อยสู้หญ้าปานใด ครับเอา อีกจักคล้องเบิ่งมันสิเป็นแนวใดฟังเสียงกันครับบัดนี้ นี่ โอ้ยก่อนขี้ไถแบบงามเลยครับ สุดยอดแฮง ลมดีปานหยังเป็นจังใดนะครับ ซื้อรถน้ำเซียวกานี่สุดยอดแห้งทุกคันครับ <laughs> ทั้งแห้งทั้งไถเลิกนะ <laughs> อย่าลืมนะครับฝากน้ำแน่นะครับ <laughs> ลูกค้าท่านใดที่เบิ่งแล้วบ่ทันได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้น้ำแน่นะครับ กดแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่พลาด โปรโมชั่นดีๆนะครับของสินค้าคูโบต้านะครับ ครบ สามหมื่น คนมื้อใดได้กล้องใหม่มื้อนั้นนะครับ นี่มันเตือนอยู่แล้วนี่โทรศัพท์โทรศัพท์ถ่ายตากแดดนะครับมันฮ้อน <laughs> โอ้คือไถเขาดีเถอะดินทรายนะครับทรายแน่ ทรายทรายก็มี <laughs> บ่ทรายก็มี <laughs> เงินสดเริ่มเว้าสู่ฟังตัวละนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วได้บาทนี่ <laughs> โปรใหม่เดือนใหม่นะครับของแถมสองรถพ่วงคือเก่า <laughs> จดเหลี่ยมให้ฟรีนะครับบ่ต้องเสียอีหยังเพิ่ม มาตรฐาน โอ้ย บืนเป็นบืนเลยบาดนี้ ไอ้จังใดอ่าสุดยอดสุดยอดครับ ลูกค้าท่านใดที่เซลกาไปส่งรถแล้วมีพื้นที่ให้ทดสอบนะครับแจ้งได้เลยนะครับบ่มีปัญหาบ่ต้องเกรงใจนะครับ ยินดีนะครับอยากถ่ายคลิปถ่ายหยังถ้าบ่มีก็เซลกาก็จะถ่ายแต่ตอนเอารถลงเลยนะครับ แดดบ่แดดบ่ว่ากันนะครับ บ่มีปัญหา มาตรฐานคือเก่า <laughs> นะครับ พี่ไส้ไอ้บานชะเนินร่ำนะครับบ่ท่านได้ส่งเสือไปให้อ้ายไส้เพิ่นอยู่ <laughs> ทางชุมพลบุรีนะครับ บ่ลืมนะครับพี่บ่ลืมนะครับ อยู่เสลภูมิกับบ่ทันได้ส่งให้อ้ายเราอยู่ <laughs> โอ้ยเซลกาบ่ทันได้มีเวลาออกไปทางนอกอยู่ครับ มีแต่เขาใส่ไปทางอื่นมื้อใดบ่ได้ไปส่งรถก็ได้นะครับเดี๋ยวมีเวลามีโอกาสเซลกาสิแวะไปส่งให้นะครับ มาตรฐานเรานี่อุ้ย เขาดีเขาดีครับเอาอีกจะคว้างเบิ้ง เอาจักสิบนาทีละนี่ บ่เว้าหลายยายห่างนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ <laughs> จังโทรมานะครับเบอร์โทรอยู่ชื่อคลิปเลยนะครับ อยากได้สินค้าตัวใดโปรโมชั่นแนวใดอยากใส่เงินเจ้าของเท่าใดแจ้งมาได้เลยนะครับเซลกาจะคำนวณค่างวดให้ บ่กล้าโทรกับเบิ่งในคอมเมนต์ใน YouTube เซลกาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเซลกาจะเข้าไปตอบนะครับ อยากใส่เงินดาวเท่าใดอุปกรณ์เอาหยังแน่นะครับ บ่ซื้อบ่ว่ายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านทุกคนนะครับ เอาจังพ้อกันไหมมื้ออื่นนะครับอยู่อำเภอปราสาทนะครับ ของพี่ววรากรนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับถิ่นช้างใหญ่ มื้อนี้มาหนึ่งศูนย์หนึ่งร้อยเอ็ดนะครับ <laughs> ศรีสมเด็จ ครับเอาจังพ้อกันครับไหมคลิปไหมมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆ คลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ